สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย 70 สถานีทั่วทุกภูมิภาค เสนอรายการ ใต้ร่มพระบารมี พระพันปีหลวง
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการใต้ร่มพระบารมีพระพันปีหลวง ประจำวันจันทร์ที่ 9 กุมภาพันธ์ 2569 ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดพัทลุง ในระบบ FM ความถี่ 98 เมกะเฮิรตซ์และทางระบบออนไลน์เพจ Facebook สวท.พัทลุงกรมประชาสัมพันธ์ พร้อมด้วยเครือข่ายสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย 70 สถานีทั่วประเทศ ร่วมรับสัญญาณรายการ รายการนี้ออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 16:30 น.ถึง 17 น.ค่ะ
วันนี้พบกับดิฉันรวยรินทองชู พร้อมด้วยคุณเทวีพรหมจันทร์ดำเนินรายการ นางมุจรินทองนวลผู้อำนวยการสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 6 อำนวยการผลิต นางสาวอุทัยวรรณเดชสิงห์โสภา ผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดพัทลุงควบคุมการผลิต
คุณผู้ชมคุณผู้ฟังคะตลอดระยะเวลาหลายทศวรรษพระราชกรณียกิจนานับประการในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้ก่อกำเนิดเป็นความหวังสร้างโอกาสให้ผู้ด้อยโอกาสฟื้นฟูผืนป่าอนุรักษ์หัตถศิลป์ไทยและหล่อเลี้ยงจิตใจของคนไทยให้ยืนหยัดอย่างสง่างามบนรากเหง้าของแผ่นดิน
วันนี้เราจะพาทุกท่านร่วมรำลึกและซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ ผ่านเรื่องราว ภาพความทรงจำ และบทสะท้อนแห่งความจงรักภักดี จากหัวใจของประสบนิกร ผู้ได้อยู่ใต้ร่มพระบารมี ในช่วงแรกกับช่วงภาพเก่าเล่าเรื่อง ขอเชิญรับชมรับฟังค่ะ
ช่วงภาพเก่าเล่าเรื่อง
วันที่ 25 ตุลาคม พุทธศักราช 2542 นับเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญในประวัติศาสตร์ของชาวจังหวัดพัทลุง เมื่อสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จพระราชดำเนินไปยังบ้านหัวป่าเขียว หมู่ที่ 7 ตำบลทะเลน้อย อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง เพื่อทรงเยี่ยมราษฎรในพื้นที่ภาคใต้ ทรงทอดพระเนตรความเป็นอยู่และรับฟังปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนด้วยพระเมตตาอันหาที่สุดมิได้ วันนั้นถนนทุกสายในจังหวัดพัทลุงเต็มไปด้วยประชาชนจากทั่วสารทิศที่พร้อมใจกันมาเฝ้ารับเสด็จ หลายคนยังคงจำได้ถึงรอยยิ้มของพระองค์ ความอ่อนโยนในพระสุรเสียงและพระจริยวัตรที่เรียบง่ายแต่เปี่ยมด้วยความสง่างาม เมื่อทอดพระเนตรเห็นความยากลำบากของราษฎร โดยเฉพาะกลุ่มแม่บ้านที่ขาดโอกาสทางอาชีพ พระองค์จึงมีพระราชดำริให้จัดตั้งโครงการศิลปาชีพเพื่อช่วยสร้างงานสร้างรายได้แก่ประชาชนในพื้นที่ ซึ่งต่อมาได้ขยายผลเป็นกลุ่มศิลปาชีพจังหวัดพัทลุง เกิดการรวมกลุ่มของแม่บ้านในหลายตำบล มีการสอนงานหัตถกรรมพื้นบ้าน เช่น การทอผ้าใยกัญชง การจักสานเตยปาหนัน การปักผ้า และการทำเครื่องประดับจากวัสดุธรรมชาติ พระองค์ทรงเชื่อมั่นในพลังของสตรีไทย และทรงรับงานฝีมือเหล่านี้ไว้ในมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ เพื่อจำหน่ายสร้างรายได้กลับคืนสู่ชุมชนอย่างยั่งยืน ผลงานจากพัทลุงจึงกลายเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจที่เผยแพร่ไปทั่วประเทศ แสดงถึงพระวิสัยทัศน์อันกว้างไกลและพระเมตตาอันล้นพ้น นอกจากด้านอาชีพ พระองค์ยังทรงห่วงใยสิ่งแวดล้อมของจังหวัดพัทลุง โดยเฉพาะพรุควนเคร็ง พระองค์ทรงมีพระราชดำริให้อนุรักษ์และฟื้นฟูพื้นที่พรุ เพื่อเป็นแหล่งน้ำ แหล่งทำกิน และที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำพื้นถิ่น แนวคิดนี้ได้กลายเป็นต้นแบบของการอนุรักษ์พื้นที่ชุ่มน้ำในภาคใต้ และแม้กาลเวลาจะผ่านไปกว่า 20 ปี แต่ภาพแห่งวันนั้นยังไม่เลือนหาย รอยยิ้มของพระองค์ยังคงตราตรึงอยู่ในหัวใจของชาวพัทลุง ทุกผืนผ้าไหมที่ทอ ทุกเสียงกี่ที่ดัง และทุกแววตาของแม่บ้านศิลปาชีพ ล้วนสะท้อนความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ เพราะทุกย่างพระบาทที่พระองค์เสด็จมาถึงนั้น ล้วนเป็นเมล็ดพันธุ์แห่งความรัก ความมั่นคง และความยั่งยืน ที่หยั่งรากอยู่ในผืนแผ่นดินพัทลุง ตลอดไป
การเสด็จพระราชดำเนินสู่จังหวัดพัทลุงมิได้เป็นเพียงการเสด็จเยือน หากคือการนำพระเมตตาและความห่วงใยมาสู่หัวใจของผู้คน บนผืนแผ่นดินลุ่มน้ำทะเลสาบ ทุกย่างก้าวแห่งพระราชกรณียกิจ ล้วนสะท้อนถึงพระราชหฤทัยอันแน่วแน่ ในการยกระดับคุณภาพชีวิต ฟื้นฟูผืนดิน ผืนน้ำ และสืบสานวิถีชุมชนอย่างยั่งยืน
ช่วงที่ 2 กับช่วงตามรอยพระเมตตาวันนี้ จะพาทุกท่านไปติดตามโครงการศูนย์ศิลปาชีพหัวป่าเขียว พระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในการก่อตั้งโครงการศูนย์ศิลปาชีพหัวป่าเขียวจังหวัดพัทลุงทรงวางรากฐานแห่งการสร้างอาชีพและรายได้ ควบคู่กับการอนุรักษ์ภูมิปัญญา และศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่น เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างยั่งยืน ให้กับชาวบ้านที่นี่ เราไปติดตามกันในช่วงตามรอยพระเมตตา เชิญรับชมรับฟังค่ะ
ช่วงตามรอยพระเมตตา
ค่ะ ชื่อนางโสภาทองเกลี้ยงนะคะ เป็นประธานศูนย์ศิลปาชีพบ้านหัวป่าเขียวค่ะ ศูนย์ศิลปาชีพบ้านหัวป่าเขียว เกิดขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2543 นะคะ เนื่องจากพระราชสวนีของพระพันปีหลวง ท่านทรงเสด็จมาที่บ้านหัวป่าเขียวในปี 2542 แล้วได้เห็นถึงความลำบากของชุมชนนี้ ก็เลยทรงมีรับสั่งให้สร้างศูนย์ศิลปาชีพบ้านหัวป่าเขียวขึ้นเมื่อปี 2543 เพื่อที่จะให้ชาวบ้านในชุมชนได้มีอาชีพเสริมในการครองชีพ เนื่องจากศูนย์ศิลปาชีพเองเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยจะมีสมาชิกกลุ่มอยู่ทั้งหมด 3 กลุ่ม ได้แก่กลุ่มทอผ้า กลุ่มปักผ้าด้วยมือ และกลุ่มกระจูดค่ะ ศูนย์ศิลปาชีพแห่งนี้ตั้งอยู่หมู่ที่ 7 ตำบลทะเลน้อย อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุงค่ะ ค่ะ ในฐานะประธานศูนย์ศิลปาชีพนะคะ ก็จะมี การช่วยในการพัฒนากลุ่มอาชีพตรงนี้นะคะ ในส่วนของการส่งเสริมเรื่องกลุ่มทั้ง 3 กลุ่ม โดยพัฒนาต่อยอดไม่ว่าจะเป็นกลุ่มทอผ้าด้วยมือ กลุ่มผลิตภัณฑ์กระจูด และกลุ่มปักผ้าด้วยมือ ทางประธานเองเนี่ยจะเป็นคนที่ประสานงานกับชพัน401 ในการรวบรวมชิ้นงานของสมาชิก เพื่อส่งให้กับกองงานศิลปาชีพนะคะ เหมือนกับงานผ้าทอเนี่ยเราจะส่งให้กับกองงานศิลปาชีพทั้งหมด โดยที่เราจะรับวัสดุมาจากกองงาน แล้วก็ให้ชุมชนเนี่ย ทอเป็นค่าแรงเพื่อส่งให้กับกองงานศิลปาชีพค่ะ แล้วก็จะมีงานปักผ้าด้วยมือ แล้วก็งานกระจูด เหมือนกระจูดเนี่ยเราจะคัดกระจูดเส้นเล็กเพื่อส่งให้กับกองงาน แล้วก็นำกระจูดที่เป็นเส้นใหญ่เนี่ย ขายในท้องตลาด แล้วก็พัฒนาต่อยอดเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่ม โดยการนำกระจูดเนี่ยเอางานปักกับงานกระจูดเนี่ยมาผสมกัน แล้วก็ปักเป็นลวดลาย แล้วก็สร้างมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์กระจูดค่ะ เพื่อชาวบ้านในชุมชนเนี่ยจะได้มีรายได้เพิ่มขึ้นจากชิ้นงานค่ะ สมาชิกตอนนี้นะคะจะมีสมาชิกทั้งหมด 3 กลุ่มเนี่ยจำนวน 105 คน ซึ่งสมาชิกเองแต่ก่อนเนี่ยจะมีรายได้น้อยมาก เพราะว่าชุมชนนี้จริงๆเนี่ยจะมีรายได้จะหลักๆเนี่ยจากการทำประมง แต่เมื่อมีโครงการของพระองค์เนี่ยก็จะมีรายได้เสริมในเรื่องของงาน ของแม่บ้านในชุมชน ในเรื่องของกลุ่มอาชีพพวกนี้จะทำให้รายได้เนี่ยเพิ่มสูงมากขึ้นณตอนนั้นเนี่ยชาวบ้านในชุมชนมีความยากลำบากมาก ในการไม่ว่าจะเป็นงานการสัญจรไปมาหรือว่าในเรื่องของรายได้ ซึ่งจะเห็นได้ว่าจังหวัดพัทลุงเนี่ยในส่วนของหมู่ที่ 7 บ้านหัวป่าเขียวเนี่ยจะเป็นชุมชนที่ยากจนที่สุดในพัทลุงนะคะ แต่มาณวันนี้พอโครงการของพระองค์เข้ามาเนี่ยก็ทำให้คนในชุมชนสามารถลืมตาอ้าปากได้ เพราะว่าจะมีรายได้เพิ่มขึ้น จากเปลี่ยนแปลงจากหน้ามือเป็นหลังมือค่ะ จากที่ชาวบ้านในชุมชนแถบนี้ต้องอพยพย้ายถิ่นฐานไปทำงานข้างนอก ณ วันนี้เนี่ยชาวบ้านสามารถเลี้ยงปากเลี้ยงท้องตัวเองได้ด้วยงานของพระองค์ จากงานเสริมของพระองค์เนี่ยเรานำมาต่อยอดจนกระทั่งตอนนี้กลายเป็นอาชีพหลักของชุมชนไปแล้วอะค่ะ จริงๆในส่วนตัวเองเนี่ยจะได้รับเสด็จพระองค์ท่านทั้ง3รอบ แล้วรอบที่ประทับใจที่สุดก็คงจะเป็นรอบแรก เพราะรอบแรกที่พระองค์เสด็จมานะปี 2542 เนี่ยเป็นความ ไม่นึกไม่ฝันของชุมชน ว่าพระองค์ท่านจะเสด็จมาเยือนที่นี่ เพราะที่นี่เป็นมันห่างไกลเหลือเกินแล้วมันลำบากมาก พวกเราเองไม่เคยนึกว่าพระองค์จะมาเยี่ยมเยียนพวกเราได้ และณวันนั้นพระองค์ท่านเองเนี่ยเห็นความลำบากของคนในชุมชน ทรงรับสั่งให้สร้างงานสร้างอาชีพให้กับพวกเรา ถือว่าเป็น พระมหากรุณาธิคุณที่ หาที่สุดไม่ได้อะค่ะ ณวันนั้นถ้าพระองค์ไม่มีพระราชสวนีให้สร้างงานสร้างอาชีพให้กับคนในชุมชนนี้ ยังนึกภาพไม่ออกเลยค่ะว่าหัวป่าเขียวณวันนี้จะเป็นยังไง เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่กันดารห่างไกลที่สุดของพัทลุง ก็ ถ้าไม่มีพระองค์ในวันนั้นก็ไม่มีพวกเราในวันนี้จริงๆค่ะ
ดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อบุษราทองนวลนะคะ เป็นสมาชิกกลุ่มทอผ้าค่ะ ของศูนย์ศิลปาชีพบ้านหัวป่าเขียว แต่ก่อนเนี่ยเป็นเด็กนักเรียนนะคะ ก็เรียนอยู่โรงเรียนพนางตุง จบม.6 จากโรงเรียนพนางตุง แล้วก็ ด้วยความที่พ่อแม่เราไม่มีเงินทุนที่จะส่งนะคะพอมีโครงการนี้พอมีโครงการพระองค์ท่านเข้ามาช่วยส่งเสริมงานในหมู่บ้านให้เราเนี่ยมีสร้างงานสร้างอาชีพให้เราเนี่ยเราก็ต่อยอดจากผู้ปกครองมาด้วยความที่แม่เราทอผ้าด้วยเราก็ฝึกด้วย ฝึกจากนั้นมาตลอดก็เลยเกิด ตั้งใจพอมีครอบครัวแล้วเราคิดว่างานตรงนี้มันเพิ่มรายได้ให้เราได้เราไม่ต้องออกไปหางานข้างนอกโดยที่ว่าครอบครัวเราจะได้อบอุ่นโดยมีลูก2คนนะคะมีลูก2คนเราจะได้ไม่ต้องออกไปหางานทำข้างนอกก็เลยมีอาชีพทอผ้าเข้ามาจากเดือนแต่ก่อนเนี่ยเราจะได้รายได้ประมาณ วันละร้อยกว่าบาทเดือนประมาณ 3,500 ได้ประมาณนี้แต่ว่าจากที่มีโครงการอันนี้มาเสริมมีรายได้เสริมมาจาก 3,500 เนี่ยเรา ได้มาเกือบหมื่นต่อเดือนจนตอนนี้ส่งลูกเรียนเกือบจบปริญญาแล้วค่ะลูกสามารถเราไม่ต้องออกไปหางานทำข้างนอกเลยโดยที่ว่าเราส่งลูกเรียนพยาบาลได้ ส่งลูกอีกคนเรียนในเมืองเข้าโรงเรียนในเมืองดังๆได้ อันนี้ค่ะเป็นความภาคภูมิใจที่ว่าพระองค์ท่านเนี่ย ได้มาเสริมสร้างอาชีพให้แก่ชาวบ้านของสมาชิกที่เนี่ยทุกคน แม่บ้านที่นี่ไม่ต้องออกไปหางานทำที่อื่นเลยได้อยู่กับครอบครัวหมดเพราะว่าสามีส่วนมากจะเป็นการทำประมงน้ำจืดกันหมดเราก็ได้ช่วยสามีไปเล็กๆน้อยๆแค่นั้นเองแต่ตอนนี้สามีมีเวลาว่างเขาก็มาช่วยเราทอผ้า ทุกคนในบ้านทำได้หมด ลูกเราก็สอนว่าพระองค์ถ่ายทอดงานให้เราเนี่ยอย่าลืมอย่าทิ้งถิ่นฐานของเรา แม่ทำเป็นลูกก็ต้องทำเป็นด้วยลูกสองคน พยายามสอนนะคะสอนให้ลูก เสาร์อาทิตย์ว่างมาช่วยแม่ได้ไหมตอนนี้ลูกทอผ้าก็เป็นปักผ้าด้วยมือก็เป็นเขาเป็นสมาชิกหมดค่ะทั้งบ้านทั้งครอบครัวตอนนี้เป็นสมาชิกของศูนย์อาชีพทั้งหมดเพื่อไม่อยากให้งานตรงนี้ มันสูญหายไปเราก็สอนรุ่นลูกรุ่นหลานเพราะว่าคนเราไม่ได้มีฐานะมากมายนะคะจะให้ลูกบางคนเนี่ยเรียนไปอาจจะประสบความสำเร็จก็ได้ แต่อีกคนบางคนเขาไม่ได้มีเงินทองมากมายไม่สามารถส่งให้ลูกเรียนสูงๆได้ เราก็งานมางานตรงนี้จาก อาชีพเสริมตอนนี้เป็นอาชีพหลักไปแล้ว ซึ่งงานปักกระเป๋าตอนนี้จากปักผ้าด้วยมือ แปรรูปมาเป็นปักลงบนกระเป๋าเนี่ยสร้างรายได้ให้ชุมชนดีมาก จน ไม่ต้องไปนั่นเลยลูกเด็กแถวเนี้ยตอนนี้เริ่มมี เรียนต่อปริญญาโทก็มี ส่งปริญญาเอกได้หมดค่ะตอนนี้ขอบคุณมากขอบคุณอาชีพที่แม่ฟ้าหลวงพระพันปีหลวงมอบไว้ให้ขอบคุณมากจริงๆ
ในฐานะที่เป็นประสบนิกรของพระองค์ท่านนะคะ ก็สำนึกในพระมหากรุณาของพระองค์ท่านเป็นอย่างสูง เพราะว่าณวันนั้นถ้าพระองค์ท่านไม่เสด็จมาหาพวกเรา พวกเราก็คงจะยากลำบากกว่านี้เยอะมาก รู้สึกว่าพระองค์ท่านเนี่ยไม่เคยทิ้งประสบนิกรของพระองค์แม้แต่คนเดียว พระองค์ทรงเห็นความยากลำบากของประสบนิกร แล้วก็ไม่ว่าจะลำบากแค่ไหน พระองค์ก็ยังดั้นด้นมา ณ วันนั้นเนี่ยพระองค์ที่มาหาพวกเราเนี่ย ทางถนนก็ไม่มี พระองค์ต้องใช้คันคลองดินเหนียวในการที่ขับรถ นั่งรถมาหาพวกเราเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยากลำบากมาก เพราะยังจำได้ว่าวันนั้นเนี่ยฝนตกเยอะมาก แล้วคันคลองดินเหนียวเนี่ย มันก็ยากมากที่จะ นั่งรถมา ก็เลยต้องใช้ไม้เสม็ดด้วยซ้ำในการปูทางให้รถของพระองค์มาได้ แต่พระองค์ก็ยังมาหาพวกเราได้ แล้วก็ยังให้พวกเราได้มีกินมีใช้จนทุกวันนี้ก็ด้วยพระบารมีของพระองค์ทั้งหมดเลยค่ะ ถึงแม้ว่าพระองค์ท่านณวันนี้จะไม่อยู่กับพวกเราแล้ว แต่ด้วยณวันนี้เนี่ยชุมชนบ้านหัวป่าเขียวเองก็ จะพยายามต่อยอดงานของพระองค์ไม่ให้สูญหายไปจากชุมชน จากที่เราเป็นแค่การส่งเสริมอาชีพ ณวันนี้ก็จะพยายามให้เป็นศูนย์เรียนรู้เพื่อที่จะได้ให้คนข้างนอกได้เข้ามาศึกษางานของพระองค์ แล้วก็เพื่อที่จะให้สร้างงานสร้างอาชีพให้กับชุมชนให้กับคนในชุมชนทั้งหมด แล้วก็ในจังหวัดพัทลุงต่อไปไม่ให้สูญหายค่ะ
คุณผู้ชมคุณผู้ฟังคะ พระมหากรุณาธิคุณจากแม่ของแผ่นดิน ได้ส่งผ่านพลังแห่งความเมตตา สู่กองทุนแม่ของแผ่นดิน กลายเป็นแสงนำทางให้เยาวชนที่เคยหลงผิด ได้ปรับเปลี่ยนชีวิต ก้าวสู่การเป็นคนใหม่ มีงานมีอาชีพมีรายได้ สามารถพึ่งพาตนเองและดูแลครอบครัวได้อย่างภาคภูมิ ขณะเดียวกันความเข้มแข็งของชุมชนมิได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ หากเกิดจากผู้นำที่เสียสละ หลอมรวมพลังของคนในพื้นที่ให้เติบโตอย่างมั่นคงและยั่งยืน
กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านโคกวา อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง มีแนวทางการดำเนินงานอย่างไรบ้าง จนมีตัวอย่างความเปลี่ยนแปลงของบุคคลที่หลงผิดถึง 3 ราย เราไปติดตามกับช่วงสานต่อพระราชปณิธานค่ะ
ช่วงสานต่อพระราชปณิธาน
สวัสดีครับกับผมสิบเอกกิตินันท์รักบาน กำนันตำบลควนขนุน และประธาน คณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดินหมู่ที่ 4 บ้านโคกวาครับ ครับเมื่อก่อน บ้านโคกวาหมู่ที่ 4 มีปัญหาเรื่องของยาเสพติดเป็นจำนวนมาก และเป็นปัญหา ให้กับหมู่บ้านและชุมชน ทางอำเภอก็ได้เล็งเห็นถึงความเข้มแข็งความแข็งแรงของหมู่บ้านหมู่ที่ 4 บ้านโคกวา จึงให้หมู่ที่ 4 บ้านโคกวาเป็นหมู่บ้านต้นกล้า ที่จะรับเงินพระราชทานกองทุนแม่ของแผ่นดิน หลังจากนั้นในปีพ.ศ. 2562 ทางอำเภอควนขนุนก็ได้เล็งเห็นถึงความเข้มแข็งความสามัคคีของพี่น้องประชาชนในหมู่บ้านในเรื่องของยาเสพติด ทางอำเภอควนขนุนก็ได้ ส่งให้หมู่ที่ 4 บ้านโคกวาเป็น หมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดิน ที่ได้รับเงินพระราชทานเงินฝันถุง และเงิน สมทบจากปปส.ภาค 9เป็นเงินจำนวนเงิน 9,000 บาท และได้ร่วมสมทบ เงินจากพ่อแม่พี่น้องในหมู่บ้านในวันประชุมประจำเดือน เป็นประจำทุกเดือน หลังจากนั้นกองทุนแม่ของแผ่นดินหมู่ที่ 4 บ้านโคกวาก็เป็น ได้มีทุนขึ้นที่จะ ขับเคลื่อน ในการ ช่วยเหลือ ดูแล พี่น้องที่ ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด หลังจากนั้นทางคณะกรรมการหมู่บ้าน ก็ได้มีการ ประชุมหารือเพื่อที่จะ หาแนวทางในการแก้ไขปัญหายาเสพติด เราจะมี การนั่งกินน้ำชา นะครับและก็ หา แนวทางในการแก้ไขเราจะเรียกพวกที่ติดยาเสพติด มาพูดคุย นะครับมาพูดคุยกันในเรื่องของยาเสพติดว่าใครจะ เลิกยุ่งยาเสพติดเราจะเอาไปเข้าการบำบัดนะครับหลังจากได้กลุ่มบุคคลเหล่านั้นมานะครับ ทางหมู่บ้านก็ได้จัดการ เข้าค่ายการบำบัดเรื่องของยาเสพติด ในส่วนของการทำอาชีพนะครับ เราก็ได้มีการประชุมทางคณะกรรมการหมู่บ้าน ว่าจะจัดทำโครงการคืนคนดีสู่สังคม นะครับพี่ช่วยเหลือน้องนะครับ เราก็ทำโครงการนี้นะครับสำหรับคนที่ผ่านการบำบัดมาแล้ว ให้ มีงานทำในหมู่บ้านนะครับ เราก็มีโครงการให้เลี้ยง ไก่ ให้เลี้ยงวัว หลังจากการบำบัดแล้วนะครับมีบุคคลที่เลิกเลยนะครับที่เลิกเลยก็ประมาณ3คนครับ กับผม ซาบซึ้ง ในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ ของพระพันปีหลวง ที่ได้มอบเงินตั้งต้นให้กับกองทุนแม่ของแผ่นดินหมู่ที่ 4บ้านโคกวา อย่างหาที่สุดมิได้ ครับหลังจากนี้นะครับผมก็จะ สานต่อและทำงาน ต่อไป ในหมู่บ้าน ให้มีความเจริญให้มีความเรื่องยาเสพติดให้ลดน้อยลงต่อไปครับ
นี่ครับ ผมชื่อนายธนวุฒิ ต้องเกิดครับ จากอดีตที่ว่า เป็นคนเคยจ่ายยาเคยลงพิษกับการจ่ายยาเสพติด ก็ หลังจากนั้นก็ได้ร่วมโครงการ ที่ช่วยเหลือน้อง กองทุนแม่กองแผ่นดินกองหมู่บ้าน ไอ้ สนับสนุนให้มีการเลี้ยงไก่กับเลี้ยงโคครับ ทำให้มีรายได้ ก็ใกล้ๆได้วันจ้องแป้งตามแป้งแล้วครับ เลี้ยงคู่ก็ไม่มีรายได้ทุกวันแต่ว่าก็คือ มีต่อยอดขึ้นได้เป็นเจ้ตัวกันแล้วครับ ผมรู้สึกซาบซึ้งพระมหากรุณาธิคุณ ของ พระสมเด็จพระพันปีหลวง ที่ได้มอบโอกาส ให้ ผู้คุณกู้ยาเสพติดครับ ทำให้มีชีวิตไม่เปลี่ยนไปละคนเลยแล้วครับ
ค่ะแม่ดีใจมากที่ลูกได้ที่กองทุนแม่ของแผ่นดินได้สนับสนุนลูก แล้วก็ลูกได้มีชีวิต ดีขึ้นทำมามันยกคนลูกคนไหนได้มา ก็ประคุณประมาแม่กรุณาธิคุณ ของพระพันปีหลวง ที่ได้มีโครงการนี้สนับสนุนลูกให้ดีขึ้น
ครับสวัสดีครับ พระมดดำชนลมพัฒนาการจังหวัดพัทลุงครับ ครับสำหรับ กองทุนแม่ของแผ่นดินนะครับก็เป็นพระราชปณิธาน ที่แน่วแน่นะครับของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับที่พระองค์ทรงห่วงใย ต่อประเทศชาติในประเด็นปัญหาที่เกี่ยวกับยาเสพติดนะครับพระองค์จึงได้พระราชทานเงินขวัญถุงมานะครับซึ่งเป็นเงินส่วนพระองค์นะครับได้พระราชทานให้กับชุมชนนะครับเพราะในส่วนของกองทุนแม่ของแผ่นดินจริงๆหัวใจสำคัญของกองทุนไม่ได้อยู่ที่ตัวเงินแต่เป็นสิ่งที่อยู่ที่ความร่วมมือนะครับของพี่น้องประชาชนในการนำทุนมาเป็นเครื่องมือแล้วก็ร่วมกันในการบูรณาการเพื่อการดูแลชุมชนรักษาชุมชน ร่วมในการคิดร่วมในการแก้ปัญหากันเอง เปรียบเสมือนการใช้พลังของชุมชนในการดูแลชุมชนและก็เพื่อความยั่งยืนของชุมชนนะครับสำหรับในส่วนของการดำเนินการกองทุนแม่ ของแผ่นดินนะครับจังหวัดพัทลุงเราได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องปัจจุบันเรามีกองทุนแม่ของแผ่นดิน ที่ได้ร่วมขับเคลื่อนในการป้องกันแก้ปัญหายาเสพติดจำนวน313หมู่บ้าน และในจำนวนหมู่บ้านทั้งหมดขณะนี้จังหวัดพัทลุงเราได้เตรียมความพร้อมในส่วนของการจัดตั้งเป็นหมู่บ้าน กองทุนป้องกันแก้ปัญหายาเสพติดนะครับครอบคลุมทั้งทุกหมู่บ้านของจังหวัดพัทลุงนะครับภายใต้แนวคิดในส่วนของการใช้ น้ำดีไล่น้ำเสียนะครับอันนี้เป็นสโลแกนเป็นมอตโต้ของการขับเคลื่อนงานของกองทุนแม่ของแผ่นดินที่พี่น้องกองทุนแม่ของแผ่นดินเราได้นำมาเป็นหลักในการขับเคลื่อนนั่นหมายถึงว่าในส่วนของพลังความดีนะครับที่เรามีในชุมชนจะร่วมในการสร้างแล้วก็ขยายผลนะครับที่จะแก้ปัญหาในส่วนของอาจจะมีสิ่งที่ต้องแก้ปัญหาร่วมกันนะครับเพราะอันนี้คือตัวมอตโต้ตัวสิ่งสำคัญที่เป็นหัวใจของกองทุนแม่ก็คือการใช้พลังความดีของชุมชนในการป้องกันและแก้ปัญหาของชุมชนนะครับเพราะในส่วนของกองทุนแม่จึงไม่ใช่แก้กองทุนนะครับแต่เป็นในส่วนของสายใยความรักที่มาจากแม่นะครับที่ ตักทอหัวใจนะครับในชุมชนให้เป็นหนึ่งเดียวเพื่อร่วมในการสร้างพลังในการแก้ปัญหาในการป้องกันยาเสพติดของหมู่บ้านชุมชนรวมถึงในการพัฒนาคุณภาพชีวิตนะครับของพี่น้องประชาชนในมิติอื่นๆด้วยนะครับ
คุณผู้ชมคุณผู้ฟังคะความสำเร็จของกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านโคกวาอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงเกิดจากพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ของแม่ของแผ่นดินที่ได้รับการสานต่อด้วยพลังความร่วมมือของชุมชนและผู้นำที่เข้มแข็งจนก่อเกิดเป็นพลังสร้างชีวิตสร้างความหวังและความยั่งยืนบนผืนแผ่นดินไทย
และนี่คือทั้งหมดกับรายการใต้ร่มพระบารมีพระพันปีหลวงในวันนี้ กับสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดพัทลุงแม่ข่ายรายการ ให้กับสถานีวิทยุอีก 70 สถานีทั่วประเทศ ร่วมรับสัญญาณรายการ ท่านสามารถติดตามรับชมและรับฟังรายการใต้ร่มพระบารมีพระพันปีหลวง ได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 16:30 น.ถึง 17:00 น.ค่ะ
วันนี้ขอขอบคุณคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านทุกคอมเมนต์นะคะที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรับชมรายการทีมงานวันนี้นางมุจลินทองนวลท่านผู้อำนวยการสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 6 อำนวยการผลิตนางสาวอุทัยวรรณเดชสิงห์โสภาผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดพัทลุงควบคุมการผลิตและเราสองคนดิฉันนางสาวทีวีพรหมจันทร์พร้อมด้วยคุณเรรินทองชูดำเนินรายการต้องขอลาคุณผู้ฟังคุณผู้ชมกันไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ
ข้าวในนาปลาในน้ำคำโบราณ คือตำนานความอุดมสมบูรณ์สิ้น ฝากลูกไทยร่วมห่วงแหนรักแผ่นดิน ถนอมไว้อย่าให้สิ้นแผ่นดินไทย
ข้าวในนาปลาในน้ำคำโบราณ ข้าวขอบลานยังอาจหารเลี้ยงแผ่นดิน ป่าพงไพรแอ่งน้ำใสใช้อาบกิน ดุจนิยามแหล่งทรัพย์สินแผ่นดินทอง
คือตำนานความอุดมสมบูรณ์ศิลป์ แม่แห่งแผ่นดินท่านห่วงไว้ให้ไทยพอง ทั่วคุ้งน้ำเป็นปูเป็นปลาข้าวในนาเป็นเงินเป็นทองสมจิตปองครองชีวันกันสืบไป
ฝากลูกไทยร่วมหวงแหนรักแผ่นดิน ตราบชีวินเทิดทูนแม่ฟ้ายิ่งใหญ่ ป่าดินน้ำงดงามอยู่คู่แดนไทย ศิลปาชีพไทยไทยสุขสร้างทุกร่มเย็น
พระบุญญา มหาราชินีนาถ สนองจอมราชสง่างามพระบำเพ็ญ เด่นดำรงร่วมจงรักภูมิพิทักษ์ถิ่น ถนอมไว้อย่าให้สิ้นแผ่นดินไทย
เด่นดำรงร่วมจงรักภูมิพิทักษ์ถิ่น ถนอมไว้อย่าให้สิ้นแผ่นดินไทย